สโมสรนักศึกษาจังหวัดน่าน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ดำเนินการสร้างสรรค์กิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์มากกว่า 20 ปี ด้วยทุกกิจกรรมต่างมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์ต่อจังหวัดน่านเป็นหลัก และช่วยสร้างความสามัคคีระหว่างนักศึกษาจังหวัดน่าน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกชั้นปี ทั้งที่เป็นศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน กิจกรรมหลักของสโมสรนักศึกษาจังหวัดน่าน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีดังต่อไปนี้ กิจกรรมรับน้องโควตา กิจกรรมนี้เน้นความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง พร้อมทั้งเป็นการแนะนำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้กับนักศึกษาใหม่ได้รู้จักมากขึ้น ปลูกฝังรุ่นน้องให้มีจิตสำนึกรักบ้านเกิด และภาคภูมิใจในความเป็นจังหวัดน่าน อีกทั้งยังสร้างความสามัคคี สร้างมิตรภาพ และไมตรีจิตให้กับนักศึกษาใหม่ด้วย กิจกรรมสี่สัมพันธ์ กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยภาคีสมาชิก 4 จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ และจังหวัดน่าน เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมของดินแดนประวัติศาสตร์เขตภาคเหนือตะวันออก โดยมีการแข่งขันกีฬา กองเชียร์ ผู้นำเชียร์ และการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น พร้อมทั้งร่วมสังสรรค์ในบรรยากาศขันโตกอาหารพื้นเมือง รับชมการแสดงบนเวที และกิจกรรมอันน่าประทับใจอีกมากมาย กิจกรรมมหกรรมวัฒนธรรมสี่ภาค สานศิลป์ กิ๋น แอ่ว อู้ กิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นโดยสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นในเขต 17 จังหวัดภาคเหนือ โดยในกิจกรรมนี้ สโมสรนักศึกษาจังหวัดน่าน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ร่วมเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมอันงดงาม จัดนิทรรศการข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดน่านอันเป็นเอกลักษณ์ โดยจำลองสถานที่สำคัญในจังหวัดน่าน และจำหน่ายของฝากอันขึ้นชื่อของจังหวัดน่าน ได้แก่ ข้าวหลาม ข้าวซี และขนมพื้นบ้าน อีกทั้งยังเข้าร่วมแข่งลาบเมือง การประกวดขันโตกดินเนอร์ การประกวดโฟล์กซองคำเมือง และการประกวดละครเวทีสื่อผสม กิจกรรมค่ายทองกวาวสานฝัน สโมสรนักศึกษาจังหวัดน่าน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ได้เปิดรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดน่าน เข้าค่ายเตรียมความพร้อมทางวิชาการ เพื่อการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา โดยจัดสอนเสริมวิชาคณิตศาสตร์ สังคมศึกษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ เคมี ชีววิทยา ฟิสิกส์ และความถนัดด้านศิลปะ ตลอดจนฝึกฝนทักษะชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย และแนะแนวคณะในฝัน แนวทางการศึกษาต่อ พร้อมทั้งแนะแนวการประกอบอาชีพในอนาคตให้แก่นักเรียนด้วย โดยกิจกรรมค่ายทองกวาวสานฝันนี้ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน และได้นำรายได้จากการจัดกิจกรรมซะป๊ะมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมนี้ด้วย กิจกรรมแนะแนวศึกษาต่อ กิจกรรมนี้ทางสโมสรนักศึกษาจังหวัดน่าน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการแนะแนวทางในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และแนะนำคณะในฝัน ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดน่าน เพื่อให้นักเรียนได้เตรียมความพร้อม และมีแนวทางในการศึกษาต่อในอนาคต อีกทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความรู้ ความสามารถในการสอบแข่งขัน จากนักศึกษาสู่นักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยสโมสรนักศึกษาจังหวัดน่าน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมนี้ในโรงเรียนต่างๆ ได้แก่ โรงเรียนสา โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคาร โรงเรียนสตรีศรีน่าน โรงเรียนท่าวังผาวิทยาคม โรงเรียนปัว และโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา กิจกรรมซะป๊ะ กิจกรรมซะป๊ะจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2543 ณ โรงเรียนสตรีศรีน่าน และได้ดำเนินกิจกรรมเรื่อยมาจนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 ซึ่งได้จัดขึ้น ณ วิทยาลัยเทคนิคน่าน จัดขึ้นเพื่อระดมรายได้สมทบทุนในการจัดกิจกรรมค่ายทองกวาวสานฝันครั้งที่ 10 ทางสโมสรนักศึกษาจังหวัดน่าน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอขอบพระคุณ ผู้สนับสนุนการทำกิจกรรม ได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน เทศบาลเมืองน่าน โรงเรียนสา โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคาร โรงเรียนสตรีศรีน่าน โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม โรงเรียนปัว โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา และวิทยาลัยเทคนิคน่าน ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดกิจกรรมซะป๊ะ ครั้งที่ 13 รวมไปถึงผู้ให้การสนับสนุนทุกองค์กร ทุกหน่วยงาน และทุกท่าน ขอขอบพระคุณครับ